อายาตุลลอฮ์ ซัยยิด อิบรอฮีมระอีซีประธานาธิบดี
วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสาส์นทรงอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน ในโอกาสวันครบรอบชัยชนะการปฏิวัติอิสลามแห่งอิหร่านของสาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน ซึ่งตรงกับวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความว่า พระท่านอายาตุลลอฮ์ ซัยยิด อิบรอฮีม ระอีซี ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน กรุงเตหะราน ในโอกาสวันครบรอบชัยชนะการปฏิวัติอิสลามแห่งอิหร่าน ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดี ทั้งเพื่อความผาสุกร่มเย็น และความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวอิหร่าน ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยการสนับสนุนของท่านประธานาธิบดี สัมพันธไมตรีและความร่วมมือระหว่างประเทศของเราทั้งสอง จะเจริญรุดหน้ายิ่งขึ้น อันก่อให้เกิดประโยชน์สุขร่วมกันต่อไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว